สะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ชาดาไทยเศรษฐ์โพสต์รูปกินข้าวร้านดังงานนี้ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุดวนอ่านแคปชั่นหลายรอบถามสรุปแล้วพี่มากี่คนเรียกได้ว่าในตอนนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยนั้นก็เป็นที่น่าจับมองมากขึ้นหลังจากที่มีกรณีข่าวใหญ่อย่างกำนันนกที่เป็นเรื่องราวของผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครปฐมโดยทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นก็ได้ออกมากล่าวว่าจะต้องมีการปราบอิทธิพลในจังหวัดเหล่านี้ให้สิ้นซากโดยจะมอบหมายให้นายชาดานั้นเป็นผู้ดูแลตรวจสอบในเรื่องนี้อย่างวุฒิที่นายชาดาได้ไปพูดคุยในรายการโหนกระแสเทปประจำวันที่ 14 กันยายน 66 เจ้าตัวก็ได้มีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน โดยนายชาดานั้นมองว่าตนไม่กังวลใจพูดกันตามที่ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์คือถูกฝาถูกตัวผมก็เคยโดนขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลอยากจะบอกกับทุกคนว่าผมผ่านการพิสูจน์มาแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายตำรวจก็ตรวจสอบมาจนถึงวันนี้ผมก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนให้เป็นผู้แทนราษฎรและมาร่วมรัฐบาลในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าอยากบอกตรงๆว่าผมก็เคยเป็นผู้มีอิทธิพลก็เคยกลิ้งมาแล้วผมก็ถูกรัฐตรวจสอบถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่สิ่งที่สำคัญคือไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุกในประเทศนี้อนุทินลั่นไม่เคยเห็นชาดาทำสิ่งผิดกฎหมายเชื่อประชาชนเห็นเป็นคนดีอย่างพวกเองต้องเจอข้าชาดาคุยโว่ถึงเวลาล้างบางผู้มีอิทธิพลอนุทินเบะปากหลังถูกจี้ถามคุณสมบัติชาดาพรรคภูมิใจไทยภาพไวรัลชาดาซึ่งหลังจากการสัมภาษณ์จบลงคำพูดของนายชาดานั้นก็กลายเป็นไวรัลที่ชาวเน็ตต่างพากันแชร์ไปทั่วโลกโซเชียล ล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ 15 กันยายน 66 นายชาดาก็ได้ออกมาอัปเดต Facebook ชาดาไทยโดยโพสต์เป็นภาพเซลฟี่ขณะที่ตนเองนั้นไปกินข้าวที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่าง KFC ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตพากันโฟกัสผิดจุดพากันงงว่าที่นายชาดาโพสต์นั้นสรุปแล้วพี่มากี่คนเพราะแคปชั่นนั้นระบุไว้ว่าหิวข้าวตาลายสบายทานคนเดียวอยู่หลายคนแต่ขาดคนดูแลหนีมาทาน KFC คนอื่นทานของดีว้าวุ่นสิเรา